สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ ทุกคนคะคลิปนี้มีซีรีส์จีนแนวพ่อแม่ลูกที่น่ารักมากมาแนะนำค่ะ เรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าเราชอบมาก ชื่อเรื่องว่ารักนี้เธอมอบให้หรือ The Love You Give Me ค่ะ ถือเป็นซีรีส์ feel good โรแมนติกอบอุ่นหัวใจอีกหนึ่งเรื่องที่ได้สองนักแสดงหวังจือฉีและหวังอี้เหวินพระนางจากเรื่องปวดรักงานแต่งทิพย์กลับมาโชว์ผลงานการแสดงคู่กันอีกครั้งค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะได้บอกเล่าเรื่องราวของหมินหุยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกชายตัวน้อยวัยใกล้ห้าขวบค่ะ ชื่อว่าหมินชวนฉวน หมินหุยเนี่ยทำงานเป็นผอ.ของบริษัทชั้นนำด้านไอทีแห่งหนึ่งค่ะ แต่โชคชะตาดันเล่นตลกกับเธอทำให้เธอได้มาพบกับซินฉีประธานบริษัทการลงทุนชั้นนำของประเทศ ที่เคยเป็นแฟนเก่าตัวดีของเธอ และยังพ่วงตำแหน่งพ่อแท้ๆของหมินชวนฉวนอีกด้วยค่ะ เป็นเวลา ห้า ปีแล้วค่ะที่เขาทั้งสองคนไม่ได้พบกัน ซึ่งเมื่อ ห้า ปีก่อนเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ตอนนั้นเนี่ยหมินหุยได้เดินทางไปกับเพื่อนสาวของเธอชื่อว่าซูเถียนค่ะ กำลังจะไปหาซินฉีในที่นัดพบแห่งหนึ่ง ซูเถียนเป็นเพื่อนร่วมบ้านเด็กกำพร้ากับซินฉีค่ะ ทั้งสองคนนัดพบกันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานาน เนื่องจากซินฉีเนี่ยถูกครอบครัวหนึ่งรับเลี้ยงและก็ต้องไปรักษาโรคหัวใจที่เขาเป็นตั้งแต่กำเนิดที่ต่างประเทศค่ะและในขณะที่หมินหุยและซูเถียนเนี่ยกำลังเดินทางไปหาซินฉี รถโดยสารที่พวกเธอกำลังนั่งอยู่ดันเกิดอุบัติเหตุค่ะ และทำให้ซูเถียนเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ก่อนซูเถียนเสียชีวิตเนี่ย เธอฝากให้หมินหุยไปหาซินฉีตามนัดค่ะ ให้หมินหุยไปเป็นซูเถียนแทนเธอ และห้ามบอกซินฉีว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตแล้วเรื่องราวบานปลายใหญ่โตค่ะ ไปจนถึงขั้นว่าซินฉีกับหมินหุยเนี่ยรักกันอย่างลึกซึ้ง จนวันหนึ่งเมื่อความรักเปิดเผย ซินฉีเสียใจมากค่ะ แล้วก็ประกาศว่าต่อไปจะไม่ข้องเกี่ยวอะไรกับหมินหุยอีก ซึ่งในตอนนั้นที่เขาทั้งสองคนเลิกกันแบบตัดญาติขาดมิตรเนี่ย หมินหุยตั้งครรภ์อยู่โดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ เวลาผ่านไป ห้า ปีเมื่อเขาทั้งสองคนเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแต่ยิ่งวันเวลาผ่านไปกลับมีสถานการณ์ที่ทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยได้ต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ และในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ซินฉีเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วย เลยต้องไปที่โรงพยาบาลบ่อยๆเพื่อตรวจเช็คอาการโรคหัวใจค่ะ ทำให้ซินฉีเนี่ยได้พบกับลูกชายของตัวเองนั่นก็คือหมิ่นฉวนฉวนที่กำลังรักษาโรคหัวใจอยู่ที่โรงพยาบาล แถมซินฉีเนี่ยก็ยังสืบรู้อีกว่าหมิ่นฉวนฉวนคือลูกชายแท้ๆของเขา ซินฉีจึงตัดสินใจว่าจะต้องทำให้หมินหุยรักเขาอีกครั้ง และจะต้องทำให้ลูกชายของเขามีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบให้ได้ และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่ค่ะ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่แสนอบอุ่นด้วย ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูแล้วมีความสุขมากค่ะ แบบมากๆๆๆในตอนเริ่มเรื่องนะคะ หลังจากที่พระนางเนี่ยกลับมาพบกันอีกครั้ง ตอนแรกพระเอกเนี่ยก็โกรธนางเอกมากค่ะ โกรธมากแบบไม่อยากเจอ ไม่อยากได้ยินแม้กระทั่งชื่อ แต่นางเอกเนี่ยก็รู้ตัวเสมอค่ะว่าตัวเองก็ผิดจริงๆที่โกหกพระเอกในตอนนั้น ก็จะพูดกับพระเอกเสมอค่ะว่าอยากให้พระเอกเนี่ยยกโทษให้แต่ว่าพระนางสองคนนี้เนี่ยมีความเหมือนกันก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างปากแข็งค่ะ ทั้งคู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะยังรู้สึกดีๆต่อกัน ยังจะรู้สึกรักกันอยู่ แต่ก็จะแสดงออกว่าไม่รักแล้ว แล้วก็ไม่อยากเกี่ยวข้องกันอีกค่ะ แต่เรื่องราวก็พลิกผันค่ะ ไม่เป็นไปอย่างที่พระนางคิด เพราะมีเหตุให้เขาทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมาทำงานร่วมกัน แล้วไหนก็จะเรื่องลูกอีก ซินฉีเนี่ยดีใจมากเลยนะคะ เมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีลูกชายหนึ่งคน แล้วก็ได้กลายเป็นพ่อแล้ว ซีนเหล่านี้เนี่ยเป็นซีนที่ดูแล้วอดยิ้มตามไม่ได้ค่ะ เมื่อพ่อลูกเขาได้เจอกันคุยกัน ซึ่งกลยุทธ์พิชิตใจลูกของซินฉีเนี่ยก็คือการย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของหมินฮุยค่ะ โดยเอาลูกมาอ้างแล้วก็อยู่กันไปอยู่กันมาทั้งสามคนเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้นค่ะ ทำกิจกรรมครอบครัวด้วยกันมากขึ้น กลายเป็นว่าพระนางรู้ใจตัวเองแล้วก็ตกหลุมรักกันอีกครั้งค่ะ เลยกลายเป็นจากพิชิตใจลูกชายต้องเปลี่ยนแผนให้ลูกชายมาช่วยพ่อพิชิตใจแม่ค่ะ คือแต่ละซีนเนี่ยน่ารักมากแล้วก็อบอุ่นมาก และต่อให้พระนางยังไม่คืนดีกันนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยก็ทำให้ลูกมีความสุขค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าเรื่องนี้แคสนักแสดงได้ดีมากๆเลยนะคะ น้องนักแสดงเด็กที่แสดงเป็นฉวนฉวนหน้าตาเหมือนหวังจือฉีมากค่ะ ดูแล้วโคตรอิน แล้วบทเนี่ยก็ทำให้พ่อกับลูกเหมือนกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ หลงครอบครัวนี้มากๆแบบงงหัวไม่ขึ้นเลยละค่ะ คาแรคเตอร์ของตัวละครพ่อแม่ลูกในครอบครัวนี้นะคะ หมินฮุ่ยเป็นคุณแม่สุดแข็งแกร่งค่ะ และก็สามารถกำราบพ่อและลูกได้ ส่วนซินฉีกับฉวนฉวนเป็นพ่อลูกตัวแสบค่ะ ถอดแบบกันมาอย่างเป๊ะ เมื่อต้องการสิ่งที่หมินฮุ่ยเนี่ยออกคำสั่งห้าม พ่อลูกก็จะร่วมมือการแสดงละครรับบทพ่อลูกผู้น่าสงสารค่ะ เป็นพ่อลูกการละครอย่างแท้จริง จนหมินฮุ่ยเนี่ยต้องยอมจนสำเร็จค่ะ คนดูเนี่ยยิ้มแก้มฉีกแน่นอน และเมื่อพระนางดีกันแล้วนะคะ สิ่งที่ดูแล้วอดขำไม่ได้ก็คือ พระนางเนี่ยก็จะมุ่งมั่นสวีทกันตลอดค่ะ จนลูกอย่างฉวนฉวนเนี่ยเกิดอาการน้อยใจ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฉวนฉวนก็ได้น้องมาเป็นเพื่อนเล่นอีกคนนึงด้วยนะคะ และเรื่องนี้นะคะ นอกจากจะมีเรื่องราวน่ารักเรื่องราวในครอบครัวแล้ว ยังมีเรื่องการต่อสู้ด้านธุรกิจอีกด้วยค่ะ ค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว และก็อีกเรื่องนะคะที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องอาการโรคหัวใจของพระเอกค่ะ ตอนท้ายขอกระซิบไว้เลยค่ะว่าแอบมีน้ำตาแน่นอน แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เศร้าแค่ระยะสั้นๆเท่านั้น แป๊บเดียวก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิมค่ะเรื่องนี้นะคะ ขอแนะนำเลยค่ะว่าห้ามพลาด ใครอยากเสพความสุขต้องดูเรื่องนี้ รับรองว่าความสุขล้นใจแน่นอนค่ะ เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยได้ที่ WeTV นะคะ มีจำนวน ยี่สิบแปด ตอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์ด้วยนะคะ และสำหรับช่องจำซีรีส์เนี่ยจะอัพคลิปใหม่ทุกวันอังคาร พฤหัสและเสาร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ดังนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ไว้ด้วยนะคะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วย สามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยหรือว่าแนะนำซีรีส์ที่อยากให้ดูหรือรีวิวได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ